สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำโปรยทานลูกส้มนะคะ ลูกส้มสวยๆอย่างนี้เลยค่ะ ตัดริบบิ้น4เส้นนะคะ ความยาว 65 เซนติเมตรนะคะ เสร็จแล้ว ตัดปลายให้แหลมนะคะ แล้วก็พับครึ่งค่ะ พับครึ่งให้เท่ากันนะคะ เรามาเริ่มทำกันเลยค่ะ จับริบบิ้นเส้นที่1ขึ้นมา เอาเส้นที่2คล้องเส้นที่1ค่ะ เส้นที่3คล้องเส้นที่2เส้นสุดท้ายเส้นที่4สอดเข้าเส้นที่1แล้วก็จับเส้นที่3กลางออกนะคะ เราจะได้ริบบิ้นแบบนี้เลยค่ะ เสร็จแล้วเรามาทำฐาน8กันเลยค่ะ หยิบเส้นไหนก่อนก็ได้นะคะ พาดขึ้นมาเลยค่ะ หยิบเส้นนี้ พาดลงมาค่ะ เอาเส้นนี้พาดลงมา เสร็จแล้ว เส้นสุดท้ายให้สอดเก็บนะคะ เราก็จะได้ฐาน8แบบนี้เลยค่ะ แบบนี้นะคะ ต่อมาเราจะมาทำลูกส้มกันค่ะ หยิบเส้นที่1ค่ะ เส้นไหนก่อนก็ได้นะคะ เส้นที่2ค่ะ เส้นที่3ค่ะ เส้นที่4ค่ะ เราก็จะได้แบบนี้นะคะ ต่อมาเราจะปล่อยเส้นที่1ลงมานะคะ ปล่อยเส้นแรกลงมาเลยค่ะ หยิบเส้นนี้ขึ้นไป ปล่อยเส้นนี้ลงมา หยิบเส้นนี้ขึ้นไป ค่ะ ปล่อยเส้นนี้ลงมาค่ะ หยิบขึ้นมา แล้วก็ปล่อยลงไปค่ะ หยิบขึ้นมา แล้วก็ปล่อยลงค่ะ ให้เราสังเกตว่ามันจะเหลืออยู่3เส้นนะคะ เราจะสอดเก็บรูข้างหลังนี้ค่ะ หยิบเส้นล่างนะคะ ออกรูนี้ค่ะ รูแรกนะคะ แล้วก็เส้นที่2นะคะ เข้ารูแรกออกรูที่2นะคะ ค่ะ แล้วก็เส้นสุดท้ายนะคะ เข้ารูแรกออกรูที่2แล้วก็มาออกรูที่3นะคะ ก็จะได้อย่างนี้เลยนะคะ เสร็จแล้วให้เราหงายมาฝั่งนี้ค่ะ เพื่อที่เราจะมาพาดเก็บริบบิ้นนะคะ ให้เราหยิบเส้นไหนก่อนก็ได้นะคะ พาดไปเส้นที่3ค่ะ หยิบเส้นนี้นะคะ พาดมาลงตรงนี้ค่ะ เส้นที่3นะคะ เส้นที่1 เส้นที่2 เส้นที่3 พาดมาตรงนี้นะคะ ทำตามมาเรื่อยๆเลยค่ะ นี่นะคะ ค่ะ เส้นนี้ให้มาสอดรูนี้นะคะ ค่ะ เส้นนี้สอดรูที่1 ออกรูที่2นะคะ ต่อไป เส้นนี้เหมือนกันค่ะ สอดรูนี้ สอดรูนี้ ออกรูนี้นะคะ สอดเข้ามาเลยค่ะ ค่ะ เสร็จแล้วให้เราพลิกหงายมาฝั่งนี้นะคะ แล้วก็ดึงให้กระชับค่ะ ต่อไปเราจะทำการสอดเก็บริบบิ้นนะคะ สอดเส้นที่ เราจะทำการสอดเก็บริบบิ้นนะคะ สอดเส้นที่1เส้นที่2เส้นที่3ออกรูนี้นะคะ เส้นที่1เส้นที่2เส้นที่3นี่นะคะ ออกรูนี้นะคะ นี่ค่ะ ออกรูนี้นะคะ1 2 3ค่ะ สอดไปเลยค่ะ ต่อมาเราจะ ตัดริบบิ้นส่วนที่เหลือทิ้งนะคะ ตัดทิ้งไปเลยค่ะ เราก็จะได้ลูกส้มสวยๆอย่างนี้เลยนะคะ ในส่วนของเหรียญเราจะใส่ทีหลังก็ได้ค่ะ สอดเข้าไปตามแนวนี้เลยนะคะ เราก็จะได้ลูกส้มสวยๆและก็ง่ายค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ส้มสวยๆของเราค่ะ